สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายขอบ Channel นะครับ ใน อี พี นี้เราจะพูดกันถึงสถานที่แห่งหนึ่งในเกม Assassin's Creed ภาค สอง นั่นก็คือ Sanctuary ห้องลับใต้ดินของคฤหาสน์ Auditore นั่นเอง ซึ่งในภาค สอง นะครับจะมีภารกิจเสริมให้เราตามหากุญแจจากสุสานต่างๆ เพื่อปลดล็อกเอาชุดเกราะของอัลทาเอีย และในห้องนี้มีรูปปั้นของ Assassin ในตำนานอยู่ทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันซึ่ง สี่ คนในนี้เนี่ยได้ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ บางคนเนี่ยปรากฏตัวออกมาในเกมภาคล่าสุด ซึ่งห่างจากภาค สอง เกือบ สิบ ปีเลย เพราะฉะนั้น อี พี นี้เนี่ยค่อนข้างจะสปอยแรงมากนะครับ เอาล่ะจะมีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกนะครับ คูลานเกา แอสซัสซินชาวมองโกเลีย ผู้มีส่วนร่วมในการสังหารเจงกิสข่าน จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งมองโกลซึ่งคูลานเกานั้นไม่เคยปรากฏตัวในเกมนะครับ แต่ว่าปรากฏตัวในหนังสือการ์ตูน Assassin's Creed Reflections ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของภารกิจลอบสังหารเจงกิสข่านในมองโกเลียของอัลทาเอีย ซึ่งผู้ที่ร่วมไปในภารกิจนี้ก็คืออัลทาเอีย ดาริมลูกชายของอัลทาเอีย และคูลานเกาสหายแอสซัสซินจากมองโกเลียนั่นเอง และเป็นคูลานเกาคนนี้นี่แหละครับที่ยิงธนูใส่ม้าของเจงกิสข่านก่อนจะเปิดโอกาสให้ดาริมยิงหน้าไม้เข้ากลางแสกหน้าของเจงกิสข่านจนเสียชีวิต คนที่สองก็คือดาริอุส
Who are you?
ดาริอุสคือมือสังหารชาวเปอร์เซียผู้สังหารคิงเซอร์ซิสที่หนึ่งแห่งเปอร์เซีย สังเกตคำพูดที่ผมใช้นะครับ ผมไม่เรียกเขาว่า assassin เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล ยังไม่มีภาคี assassin เกิดขึ้นครับ ซึ่งดาริอุสเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญในเกม Assassin's Creed ภาค Odyssey ใน ดี แอล ซี The Legacy of First Blade เพราะว่าดาริอุสคนนี้นะครับคือผู้ถือครอง Hidden Blade เล่มแรกของโลกคนถัดมาชื่อว่าเว่ยหยู แอสซัสซินชาวจีนผู้สังหารฉินฉือหวง หรือจินซีฮ่องเต้ ปฐมกษัตริย์แห่งแผ่นดินจีนนั่นเองครับ ซึ่งเว่ยหยูนั้นไม่เคยปรากฏตัวในเกม คนถัดไปนี่พวกเรารู้จักเขาดีเลยครับ นั่นก็คืออัลทาเอียอิบิลาอาฮัต แอสซัสซินชาวซีเรียในยุคสงครามครูเสด และเป็นปรมาจารย์แอสซัสซินแห่งเขตภูมิภาคเลอวอง ผู้อุทิศทั้งชีวิตให้กับภาคีมือสังหารและการศึกษา Apple of Eden คนต่อไปก็เคยปรากฏตัวออกมาแล้วในเกม Assassin's Creed ภาค Origin
I have renounced Aya. I have killed Aya. I am now the Hidden One, known as Amunet.
อามูเนตคือ assassin ชาวอียิปต์ผู้สังหารราชินีคลีโอพัตราด้วยงู ชื่อเดิมของเธอคืออาญาแห่งอเล็กซานเดรีย ภรรยาของบาเยกแห่งซีวาตัวเอกของภาค Origins ซึ่งในตอนจบนั้นอาญาได้ละทิ้งชื่อของตัวเองและกลายเป็นอามูเนตพร้อมกับก่อตั้งองค์กร The Hidden Ones ชื่อดั้งเดิมของภาคี assassin นั่นเองครับ และรูปปั้นอีกสองคนที่เหลือนั้นยังไม่เคยปรากฏตัวในเกมมาก่อน นั่นก็คืออิวทานี assassin ผู้สังหารอเล็กซานเดอร์มหาราช และลีโอเนียสหนึ่งใน The Hidden One แห่งโรม ผู้สังหารจักรพรรดิคาลิกูล่าแห่งจักรวรรดิโรมัน เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Assassin's Creed Secret อี พี ที่สอง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่สาม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ